โน เออ ถ่ายคลิปอยู่ ที่เดิม ได้อะไรกบบ่ เอาขึ้นมาถ่าย <laughs> ครับผลงานการหว่านแหเมื่อสักครู่นะครับทีเดียว
ยอด ครบ
ขอถ่ายหนะครับ ฝีมือมากเลย
ได้กี่ตัวสองโอ้เก่งไว้เฮ้ย
หว่านทีเดียวครับได้กบสองตัว ไม่ใช่กบเลี้ยงนะครับ <laughs> กบนาครับ แล้วกบโชว์หน่อยครับ อือหือบักเอฟนะครับโอเค เอาไปใส่ถุงไว้ครับวันนี้เราจะให้ได้กระสอบหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย รอลุ้นต่อไปครับ อาจถึงกระสอบครับเซียนมาเอง นี่ครับการ จับแห ก่อนจะนำไปหว่าน โอ้โหไปทั้งแหทั้งคนเลยครับรอบนี้ ลุ้นกันครับรอบนี้จะได้ไหม เมื่อสักครู่หว่านปลาได้กบนะครับ รอบนี้ หว่านปลาจะได้อะไร วิถีชีวิต การเป็นอยู่ ครับลุ้นครับสาวแล้วครับ สาว สาว ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับ ซูมเข้าไปครับ ได้ไหมเนาะ รอบนี้น่าจะ ยังไม่ผ่านครับรอบนี้ นะครับ สู้ต่อไปทาเคชิ นะครับทำความสะอาดแหก่อนครับ โดยการสลัด ลงมาถ่ายเมื่อสักครู่นะครับไม่มีการตัดต่อนะครับหว่านครั้งแรกก็ได้กบเลยครับ ถ่ายแบบดุ้นๆนะครับไม่มี โปรแกรมตัดต่อ ป๊อบ รอบนี้กินแห้วหรือ กินปลาครับ ดูกันเอา เดี๋ยวเราซูมเข้าไป ซูมเข้าไปกัน โอ้โหนั่นไง ได้แล้วครับปลาอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆ ปลาช่อนหรือเปล่า สงสัยวันนี้จะเอาไปกระสอบหนึ่งจริงๆ ตอนนี้ก็หว่านไปสาม สามครั้ง สามครั้งได้ สองครั้งแล้วครับ แล้วก็จะ นี่ครับปกติจะโยนมาแล้วนะครับ วิ่งมา ส่งปลาครับ ปลาได้มาสักครู่ กบ อ๋อตะกี้ไม่ใช่ปลานะครับได้กบครับ อันนี้ผัดเผ็ดกบหรือเปล่า สองรอบแล้วครับได้กบครับยังไม่ได้ปลาเลยครับ เราดูอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้จะสำเร็จหรือไม่ปลาครับปลาปลาปลา เด็กๆลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลยรอบนี้จะได้กบหรือปลา ครับช่วง วาบ และ ผมว่าน่าจะเป็นกบ ลูดครับลูด ลูดทีนี้กันแหแตกข้างล่างครับกันแหเปิดตีนแหเปิด โอ้ย โอ้โหรอบนี้แห้วครับ แห้วหรือเปล่า แห้วอีกแล้วครับ อ่าครับก็ถือว่าหว่านสี่ครั้งได้สองครั้ง อ่ะสองสองแล้วครับตอนนี้ โอเค ขออีกครั้งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะมืดค่ำก่อน นี้ ถ่ายในสวนยางเลยครับ ฟับ เอา รอบหนึ่ง จุดเด็ดเลย ฮัลโหล อืม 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 อืมเดี๋ยวครับรอบนี้จะได้ไหมครับรอดูครับ โอ้กินแห้วอีกแล้วครับรอบนี้หว่านไม่ได้ครับ รอบนี้ไม่ได้ครับหว่านไปห้ารอบหว่านไปห้ารอบได้สามรอบครับได้กบสองรอบครับเดี๋ยว รอติดตามผลงานต่อไปได้นะครับ วันนี้ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ